จะดีแค่ไหน หากพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน มีแหล่งกำเนิดมาจากกองขยะที่ล้นเมือง ที่ส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นจากฝีมือเรา ในประเทศไทย หากพูดถึงภูเขาขยะ คุณคงจะนึกถึงสมัยก่อน ที่มักพบเห็นกองขยะอยู่ตามชานเมือง ในอดีต ขยะถูกทิ้งกองเป็นภูเขาในเขตปริมณฑลเต็มไปทั่วพื้นที่ จนต้องย้ายไปทิ้งในต่างจังหวัด จนแทบจะไม่มีพื้นที่ให้ทิ้ง โดยใน ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร มีปริมาณขยะรวมมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย ตันต่อวัน ซึ่งมากเกินกว่าที่จะจัดการขยะเหล่านี้ด้วยวิธีฝังกลบที่ใช้แบบเดิม และในปัจจุบัน กรุงเทพมหานครมีการแก้ปัญหาและจัดการกับภูเขาขยะเหล่านั้น โดยการสร้างโรงกำจัดขยะผลิตไฟฟ้าเพื่อสิ่งแวดล้อมหนองแขมแห่งแรกขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่จัดการขยะได้อย่างถูกวิธี การกำจัดขยะถือเป็นเรื่องท้าทายความสามารถในการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือเมืองใดๆในโลก เพราะไม่ได้เป็นปัญหาแค่เพียงปริมาณขยะเท่านั้น หากยังมีปัญหาการหมักหมม การเน่าเสียที่ก่อให้เกิดกลิ่นเหม็นกระจายไปทั่ว เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของหนู ยุง และแมลงวัน อีกทั้งกองขยะเหล่านี้ยังอาจทำให้เกิดโรคระบาดต่างๆได้ นอกจากนี้ยังมีสารโลหะหนักตลอดจนสารพิษอื่นๆ ที่ปนเปื้อนในขยะ ที่อาจซึมลงสู่พื้นดินหรือแหล่งน้ำได้ ในขณะที่มีการก่อสร้าง และพัฒนาชุมชนเมืองออกไปเรื่อยๆ การขาดแคลนที่ดินย่อมทำให้วิธีการกำจัดขยะด้วยการฝังกลบ เป็นไปได้ยากมากขึ้นทุกที ในระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา โรงงานเตาเผาขยะหนองแขมแห่งที่หนึ่ง ได้ใช้เทคโนโลยีที่ได้ผลดี และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้ในการกำจัดขยะ ด้วยศักยภาพของโรงงานหนองแขมแห่งแรก สามารถรองรับปริมาณขยะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณขยะทั้งหมดของกรุงเทพมหานคร หรือคิดเพียง สี่ เขต จากจำนวน ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร และในปัจจุบันนี้ กรุงเทพมหานครกำลังจะมีโรงงานเตาเผาขยะขึ้นอีก สอง แห่ง นั่นคือที่โรงกำจัดขยะผลิตไฟฟ้าเพื่อสิ่งแวดล้อมอ่อนนุช หนึ่งแห่ง และเพิ่มอีกหนึ่งแห่งที่หนองแขมเป็นแห่งที่สอง ซึ่งจะสามารถกำจัดขยะเพิ่มขึ้นได้อีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขยะในกรุงเทพมหานคร หรือ ยี่สิบ เขตนั่นเอง การกำจัดขยะมูลฝอยด้วยวิธีการเผาไหม้ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ชนิดหนึ่ง แม้จะมีประวัติพัฒนาการมากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้วก็ตาม จุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นในทวีปยุโรป วิธีการกำจัดขยะคือ การนำขยะเข้าไปเผาในเตาเผาที่มีความร้อนสูง แล้วนำความร้อนที่ได้ไปผลิตพลังงานไฟฟ้า พลังงานเผาไหม้จะเหลือเพียงสารอินเนิร์ต ไม่สามารถเกิดปฏิกิริยาได้ ส่วนไอเสียและน้ำเสียเมื่อผ่านการบำบัดแล้ว สามารถปล่อยออกมาสู่ภายนอกได้อย่างปลอดภัย จากการพัฒนาการที่ผ่านมาเป็นเวลากว่าร้อยปี ทำให้เทคโนโลยีการเผาไหม้ขยะเข้าสู่ขั้นสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ ในบรรดาวิธีการกำจัดขยะมูลฝอยทั้งหลาย การเผาขยะแบบตะกรับหรือ Stoker Type นับเป็นเทคโนโลยีเฉพาะในการกำจัดขยะมูลฝอย ที่มีพัฒนาการยาวนานที่สุด เสถียรภาพที่สุด และน่าเชื่อถือที่สุด กรรมวิธีในการบำบัดไอเสีย และน้ำเสียก็สามารถจัดการได้อย่างปลอดภัย ตามข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อม ในปัจจุบันหลายๆประเทศต่างๆในยุโรป เช่น เยอรมัน อังกฤษ และฝรั่งเศส ใช้วิธีการกำจัดขยะมูลฝอยด้วยวิธีการเผาถึงร้อยละสามสิบของปริมาณขยะมูลฝอยทั้งหมด โดยโรงไฟฟ้าพลังงานขยะเหล่านี้ ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเขตเมือง เพื่อกำจัดขยะปริมาณมากให้รวดเร็วที่สุด ประเทศในเอเชียซึ่งมีประชากรหนาแน่น และขาดแคลนที่ดิน เช่น ประเทศสิงคโปร์ ในแต่ละวันจะส่งขยะมูลฝอยที่เก็บรวบรวมได้ทั้งหมด มากำจัดในโรงเผาขยะมูลฝอย พร้อมผลิตกระแสไฟฟ้าที่อยู่ในเขตเมืองทั้งสี่โรง สำหรับในประเทศญี่ปุ่น ปริมาณขยะมูลฝอยมากกว่าร้อยละแปดสิบ ถูกส่งไปเผาและใช้ประโยชน์ในโรงงานเผาขยะ ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากพระราชวังอิมพีเรียลของสมเด็จพระจักรพรรดิญี่ปุ่นเพียง สาม กิโลเมตร และโรงเตาเผาขยะอื่นๆ อีก เจ็ด โรง ซึ่งก็อยู่ห่างจากพระราชวังดังกล่าวเพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ในกรุงโตเกียวมีโรงเตาเผาขยะทั้งหมด ยี่สิบสอง โรง ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเขตเมือง เช่น โรงเตาเผาขยะอาดาชิ ซึ่งมีกำลังการกำจัดขยะถึง หนึ่งพันห้าสิบ ตันต่อวัน ตั้งอยู่ติดกับโรงเรียนมัธยม และสถานที่พักคนชราเพียงแค่รั้วกั้นเท่านั้น หรือโรงเตาเผาขยะชูโอะ ซึ่งมีกำลังการกำจัดขยะ เก้าร้อย ตันต่อวัน ก็อยู่ห่างจากโรงงานทำอาหารและชุมชนแค่ถนนกั้น ส่วนในประเทศจีน การพัฒนาเศรษฐกิจเป็นไปอย่างรวดเร็ว แค่ระยะเวลาเพียงแค่ สิบ ปี มีโรงไฟฟ้าพลังงานขยะเกิดขึ้นร้อยกว่าแห่ง และยังจะเกิดขึ้นต่อไปอีกอย่างไม่หยุดยั้ง